เลยว่าชุดใหญ่สุดในย่านฮงแด แจมซื้อเค้กให้ แล้วก็ให้จุดเองด้วย Hello day three วันนี้ costume น่ารักไหม นี้เรากำลังจะไปแม่น้ำฮันกันนะคะทุกคนบอกเลยว่าชุดใหญ่สุดในย่านฮงแด
เดินไปมีแต่คนมอง
แกไม่เหมือนคนอื่นตรงไหน มาซื้อดอกไม้นะคะ คนเกาหลีก็คือแบบนิยมซื้อดอกไม้กันมากโอ้แล้วมีแบบผู้ชายเกาหลีเมื่อกี้เขามาทำช่อดอกไม้ให้แฟนมั้งเขาหยิบดอกไม้น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแอบถ่ายดอกไม้ของเขาให้ดู เนี่ยดอกไม้เขาโคตรสวยอ่ะเขาหยิบเองด้วยอ่ะ น่ารักเวอร์ เป็นสาวเก่าคนนั้น คนที่ได้รับดอกไม้จากเธอ เธอจัดดอกไม้สวยเกิน บรรยากาศดีมาก หาทำสุดๆ เดินไปเลยยาวๆหนึ่งกิโลแดดอากาศช่วงเดือนกันยายนนะคะ ตอนกลางวันยังมีแดดอุ่นๆ ร้อนๆ แต่ว่าตอนกลางคืนก็คือเย็นประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศา แต่ว่า โอเคนะ happy enjoy ได้มันดูกับรามยอนแล้วก็คิมบับ อันยอง น่ารักอ่ะดูอยากกลับไทยไหมลูก โอ้ยอยู่ดีๆก็โดนเจ้าถิ่นที่นี่หรอพี่เช
ชุดคู่เป็น feel feel
เขินคนเยอะมาก เฮ้ยแล้วแถวนี้แบบมีน้องหมาเดินเล่นแล้วเขาปล่อยน้องหมาเดินน่ารักมาก
จัง ลองนี้กัน
ของไซซีเป็นหมูบูโกกิ ของใจเป็นทูน่า ชิลมากก็คือตกปลากันแบบสับ คืนนี้กินอะไรกันดี ซาชิมิดีไหม แปลงร่างมา อันนี้แปลงร่างครึ่งท่อน
เปลี่ยนกระโปรงเฉย
ก็ไปช้อปปิ้งมานิดหน่อย ได้กระเป๋าใบหนึ่งจาก Visual Aid นะคะ ตอนนี้กำลังจะไปคาเฟ่ที่เมื่อวานมันแกล้งเรา วันนี้
ๆโดนแกล้งเรา
ต้องได้กิน หนูอยากกินกาแฟกินเค้กคาเฟ่เราจะมานะคะ คาเฟ่เลเยอร์อยู่ย่านน้ำดง เอาดอก็นั่งได้ อันยัง เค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 잘 먹겠습니다. Cheers. 아메리카노. อืมเม็ดกาแฟหอมมาก 짠.
เสร็จแล้วก็ กาแฟเกาหลีกินง่ายมากซีกินอเมริกาโน่ได้สบายมากทั้งทั้งที่อยู่กรุงเทพแบบไม่ค่อยกินอเมริกาโน่เพราะว่ามันเข้มแต่ว่าของเกาหลีก็คือทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ช้อปปิ้งได้ทุกวัน มากินข้าวนะคะ มันจูมองแบบให้คุณหญิงก่อน ข้าวแมวข้าวแมวใคร ปลาทู แจม กินข้าวแล้วกินหวานกินอะไรดีอ่ะนี่เพิ่งรู้ตัวว่าเราเป็น mint choc lover อ่ะแก ตอนอยู่ไทยไม่กินพอร้านที่ไทยปิดก็คืออะไรมากินที่เกาหลีจ้าคนเยอะมากคนเยอะแบบสุดๆๆเยอะทุกที่ร้านไอติมก็คนเยอะ
ที่ไทยไม่เยอะงี้เลย
ได้ที่นั่งกินไอติมแล้วก็คือเป็นวิวแบบเขาเรียกอะไรอะวิวคน
คนเดิน
<laughs> วิวแบบว่าได้ฟังเพลงชิลๆเป็นแบบ vibing อ่า feel ประมาณนี้แล้วก็คือคนเดินไปเดินมาแล้วก็ฟังเพลงฟรีจบ 잘 먹겠습니다 อ่า no มินช็อกจัง อืม อร่อย อืมอร่อยอะค่ะเขียวอ่ะ
อันนี้ไว้แก้เลี่ยนโยเกิร์ต
มาถึงนี่ก็ต้องกินอะไร มิ้นช็อก ตอนแรกว่าจะไม่หมด
เกือบละ แกว่าหมดไหม
คะแนน อุ้ยแจมแม่นน่ะ total เก้าสิบแล้วมึงเอาว่าไม่ได้นะคะขนตางอน <laughs> ปังเกินอย่ายิงหนูนะพี่ Day สี่กับสิวเม็ดหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินที่ออนนัมนะคะ ทริปของเราก็คือ Go with the คือไม่ได้ดูเลยทางนั้น เดินดุ่มๆเดี๋ยวสุ่มเอา ได้ร้านนี้เศร้าเกินอ่ะ คือมากินร้านนี้เพราะว่าอยากกินเนื้ออันนี้ แต่ว่ามันหมด ก็เลยได้แค่เมนูแบบเหมือน signature ของที่นี่งั้นเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ ร้านดังอยู่นะ เคยออก เอ็ม บี เอส รายการ จาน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 มันคือมะเขือ something ปะ
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงกับน่าจะหมูหรือเนื้อ เมื่อกี้แบบแอบดูโต๊ะอื่นน่าจะแบบให้ยำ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 แล้วก็แบ่งใส่อย่างนี้เพื่อกินแบบแห้ง แล้วก็อันเนี้ยเทใส่ให้เป็นซุปแล้วก็ปิดหม้อ เดี๋ยวเริ่มเลย ให้มือชิมก่อน อู้อุ้ยน่ากิน
กินไปเลยกินไปเลย
ใช่จะกินเลยเหรอ เอาตรงปะอยู่ไทยไม่เคยกินมะเขือม่วงเลยมากินร้านนี้ อ๋อ เราเขาจะให้ใส่ซุปไปในข้าวให้เป็น feel แบบ ข้าวต้ม ก็เป็น feel ข้าวต้มจืดๆแต่ว่ากินแห้งอร่อยกว่า ทำไมมันยังไง มีบันไดเลื่อนแต่ มันไม่เลื่อน Seongsu ตอนนี้ก็คือแบบคนเยอะมากซีแบบมาช่วงปีที่แล้วอะเงียบมากแต่ตอนนี้ก็คือแบบคนเดินเยอะมากเป็นแบบแหล่งที่เที่ยวใหม่ คนเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นขออย่างเดียวอย่าให้ทุกคนในที่นี้ไปที่เดียวกันกับเรา
ไม่น่าเหลือปะ
อะไรก็ได้หนูอยากกินเค้กหนูอยากกินเค้กแล้ววันนี้อากาศร้อนมากแล้วคือชุดใส่มาแบบโป๊นิดนึงก็เลยไม่กล้าถอดทั้งหมดแต่ว่าไม่โป๊หรอกนิดเดียวเห็นปะเป็นเดรสยาวค่ะนี้โป๊ได้ไงเนาะ ถึงจะตุ่มเลยถึงแล้วคาเฟ่ที่เราอยากมา แต่แกเข้าใจความคาเฟ่วันเสาร์ปะคาเฟ่วันเสาร์คือคนแรกแล้วมีคิวเวอร์ แจม แกนี้ก็น่ากลัวเกิน แล้วมันมีอีกตัวอยู่ตรงนี้ แม่ทำไร ลงมาแปลงร่างอีกแล้ว แล้วมาทำอะไรกัน
ถ่ายรูปกัน
ผัดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ วันนี้ลืมทำ fit check เลยอะไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเดินใน IG เอา มาเกาหลีวันนี้กินร้านอาหาร ร้านนี้คนเยอะมากเมื่อวานเห็นคนต่อแถวแบบเยอะสุดๆก็เลยมาแล้ววันนี้คือคนเต็มร้าน
เราสั่งอาหารเป็นภาษาจีนอีกแล้วงง
เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนจีน <laughs> เอาดีๆถ้าพูดจีนก็มาเกาหลีได้นะ วันนี้ขอเสนอจาจังเมียน เกี๊ยวหม่าล่า something แล้วก็เสี่ยวหลงเปาที่อยากกินตั้งแต่สนามบินได้กินที่
จาจังเมี่ยน
แล้วทำจัน
나도 그만. 친구들이 여자친구 얘기하고 동아리에서 후배들이나 친구들끼리 맨날 연기
ใครที่มาเกาหลีแล้วเบื่ออาหารเกาหลีอยากลองอาหารจีนแนะนำร้านนี้นะคะยอนนำดัมปลิง
얼마 전에 그 진윤이가 바라던 바.
สองสาวรีบเก็บของ check out โยเกิร์ตที่หนูรักชอบมากโยเกิร์ตอันนี้ อยากให้มีขายที่ไทย
แกดูสภาพผู้หญิงสองคนมาเที่ยวนะหญิงแกงเรื่อง
สภาพแจมแบบก็คือศพสุดๆ แต่ว่าแนะนำนะที่พักอันเนี้ยมันก็เป็น feel แบบ vibing มาก แล้วก็ถ้าแกเดินเก่งแบบเดินบันไดไหวอะอยู่ชั้นบนก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่มันไม่ได้สูงขนาดนั้นสามชั้น
เออสูงสามชั้น กลับมาซ้ำร้านเดิม เพราะว่าวันนี้มีเนื้อแล้ว นี่วันนี้ได้กินสเต็กแล้ว นี่นะคะ พอเรายำเสร็จใช่ปะเราก็ตักออกมา วันนี้กินเป็นแล้ววันก่อนนั่งเอ๋อไม่ต้องเยอะนะ โอเค เป็น feel เหมือนข้าวผัดเนยเนื้อ เอ้ยข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดเนยกระเทียม
เหมือนมันเนื้อปะ
น่ากินโมจิ
จังจังอร่อยแล้วเขาปั้นสดๆเลยแป้งโมจิดีมาก มองข้ามปากซีไปนะ กลับมาซ้ำร้านเค้กเลเยอร์ แย่แจมซื้อเค้กให้ แล้วก็ให้จุดเองด้วย อ่าถูกเสร็จ อุ้ยอ่ะเว้ยเว้ยเว้ยขอให้ได้มาเกาหลีอีก ใครที่ไม่รู้จะไปคาเฟ่ไหนแนะนำนี้ มาซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้ามาอีกก็ซ้ำอีกถูกไหม ก็ว่าเขามุงอะไร มันมีไฟไหม้แล้วรถจอดอยู่ตรงนู้น ไทยมุงเกาหลีมุง แต่เกาหลีมุงใกล้มาก Olive Young everyday
ไม่ได้เข้ามาสองวันแล้ว
จริงเหรอ นอกจาก Olive Young everyday แล้ว
แต่ไม่ everyday นะ
โอ้โห ไม่ everyday แต่กี่กี่จุ่มแล้ว
กี่จุ่มแล้ว
กูว่าหก
ห้า
หก
หกเจ็ดห้าไม่รู้จำไม่ได้
แปดเก้าสิบวันนี้ วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนแบบสุดๆ เหมือนประเทศไทย เหมือนอยู่ไทยเลยอากาศ มาเกาหลีก็ต้องเป็น feel แบบตอกยืนกินปะระวังหกอ่ะ เช็คแช็คซะหน่อยก่อนกลับดูดิทุกคน
love สุดๆ ซื้อแล้วซื้ออีก
กลับไปแม่งง มาเกาหลียังซื้ออีกกับลูก กาเซีย กาเซียแคเบ้กาเซียกับเลมอน กินแล้วกินอีก ชอบมาก ชอบสุดๆ ชอบเกิน จะเอากลับไทยก็กลัวมันเสียหรือเอากลับได้วะ เอากลับดีกว่า ขนกลับไทยค่ะ เย้